และแล้ววันนี้นะฮะก็ได้มาทำสิ่งที่ผมอยากจะทำมาอย่างยาวนานนั่นก็คือการจัด tier list ครับและที่ผมเลือกมาจัด tier list ในวันนี้นะครับคือเรื่องราวของ Dragon Ball ครับเป็นการขอพรทั้งหมดที่เกิดขึ้นในทุกภาคเลยไล่ตั้งแต่ภาค Original ภาค Z ภาค GT มาถึงภาค Super เป็น tier list คิดน้อยครับผมจะพยายามคิดให้น้อยที่สุดนะเห็นปุ๊บก็ตอบปั๊บเลยแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะฮะไม่ได้มีแหล่งอ้างอิงใดๆก็อยากให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงหรือใครคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้หรือจะไปจัด tier list ตามที่ผมสร้างเอาไว้ก็ได้นะฮะ โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ระดับนะครับบนสุดคือแบบขั้นสุดยอดคิดได้ไงเนี่ยพรข้อนี้มัน genius ชัดๆต่อมาเนี่ยก็ถือว่าดีใช้ได้ฉลาดก็มีประโยชน์ต่อพรรคพวกและมวลมนุษยชาตินะแต่มันเหมือนเป็นพร default อ่ะข้อต่อมาคือเริ่มกลางๆแล้วก็คือไม่ได้แย่นะแต่ก็ไม่ได้ดีก็เรียกว่าเกือบดีแล้วกันพยายามเข้านะทาเคชิระดับ C นี่คือขอเพื่อแต่ก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะแต่แค่ว่าขอเพื่อคือขอแล้วมันไม่สุดแต่อาจจะมีติดประมาทติดอะไรอยู่บ้างนะฮะและสุดท้ายคือขั้นล่างสุดเลยครับก็คือพอเหอะสงสารเทพมังกรนะเรียกออกมาทำไม เอาละพรข้อแรกครับมาเริ่มกันเลยนะฮะรูปอาจจะดูไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่แต่ผมเรียงเอาไว้ทั้งหมดแล้วครับและพรข้อแรกคืออูลอนของเกงในจริงๆอันนี้มันมีอยู่2ความคิดนะฮะก็คือ1เลยแว็บแรกเหมือนกับขอทำไมกางเกงในไร้สาระจริงๆเพราะเป็นไออูลอนนี่ไงมันเรื่องตึงตังอะวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยแล้วก็ไม่ใช่ของหายากนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่านั่นคือการตัดหน้าปิลาฟที่กำลังจะขอให้ตัวเองครอบครองโลกได้สำเร็จอยู่แล้วเชียวอีกนิดเดียวเท่านั้นนะอูลอนก็ถือว่ามาช่วยโลกไว้ได้ทันเวลาในวินาทีนั้นเลยซึ่งในสมองของอูลอนนะมันคงไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่านั้นแล้วก็มีแค่กางเกงในนั่นแหละเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไร้สาระก็ไม่เชิงซะทีเดียวแต่จะถึงขั้น genius มันก็คงไม่ใช่อ่ะ ต่อมาครับคือการขอพรชุบชีวิตโบรานะฮะคุณพ่อของอูปาผู้ที่ต้องตายไปเพราะฝีมือของเถาไปไปซึ่งต้นเรื่องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอ่ะโกคูเนี่ยแหละหาเรื่องใส่ตัวแล้วก็พานให้เขาต้องตายเพราะฉะนั้นแว็บแรกผมให้เป็นขั้นบนสุดเลยนะฮะไม่ใช่อะไรเพราะว่าสงสารอูป้าซึ่งมองในมุมนึงเนี่ยโกคูมันต้องรับผิดชอบเต็มๆเลยนะที่ทำให้โบราตายเพราะว่าเฮียเถาเนี่ยจริงๆแกจะมาเพื่อฆ่าโกคูนั่นแหละก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสงสารอูป้าเป็นเด็กน้อยตาดำๆซึ่งตอนนั้นน้องยังเด็กอยู่มากเราต้องบอกว่าฉากที่โบราฟื้นเนี่ยคือประทับใจจริงๆนะต่อมาครับเป็นการขอพรของฝั่งตัวร้ายกันบ้างนะครับราชาปีศาจพิกโกโลมาจากหม้อหุงข้าวสดๆร้อนๆเลยแต่สภาพนี่คือแก่มากแล้วนะเพราะฉะนั้นได้รู้เรื่องของดราก้อนบอลแล้วก็เลยรวบรวมเพื่อขอให้ตัวเองเป็นหนุ่มเอาซะปิลาฟยังงงเลยนะฮะซึ่งถ้าถามราชาปีศาจพิกโกโลเนี่ยเขาคิดว่าตอนหนุ่มคือช่วงเวลาที่เขามีพลังแข็งแกร่งที่สุดแล้วไม่มีใครเอาลงแน่นอนก็คือติดประมาทนั่นแหละว่าง่ายอ่ะเพราะต่อให้หนุ่มแล้ว ก็เดี๋ยวโดนจับลงหม้อหุงข้าวบ้างสุดท้ายก็โดนโกคูจัดการไปอยู่ดีต่อมาครับเป็นการขอพรให้ทุกคนคืนชีพขึ้นมาหลังจากสู้กับราชาปีศาจพิกโกโลเสร็จสิ้นไปนะครับซึ่งตอนนั้นผู้สละชีวิตก็มีมากมายเลยผู้เฒ่าเต่าคูริลินแล้วก็เจ้าสึก็ถือว่าเป็นพรประจำเรื่องดราก้อนบอลนะฮะชุบชีวิตกันบ่อยครั้งอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรมากเหมือนเป็น default ของเรื่องไปก็ให้อยู่ในระดับขั้นที่2แล้วกันข้อนี้ครับเป็นการขอพรเพื่อชุบชีวิตพระเอกของเรื่องอย่างซุนโกคูนะฮะคงจะไปที่ระดับไหนไม่ได้นอกจากระดับบนสุดเลยเพราะว่านี่คือพระเอกอะแล้วถ้าไม่มีพระเอกไม่มีโกคูเนี่ยโลกมันจะย่ำแย่พังทลายไปมากแค่ไหนคือตอนนั้นโกคูตายไปเพราะว่าต่อสู้กับราดิสและเป็นช่วงที่เบจิต้ากับนัปป้ามาบุกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ไปฝึกกับท่านไคโอก็ต้องรีบชุบชีวิตกลับมาต่อมาครับเป็นการชุบชีวิตพิกโกโลนะฮะระดับ genius เลยนี่คือความอัจฉริยะต้องเท้าความไปก่อนตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่พิกโกโลตายไปจากการต่อสู้กับเบจิต้าและนัปป้านะฮะแล้วทำให้ดราก้อนบอลเนี่ยมันใช้ไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าก็ตายไปด้วยการขอพรครั้งนี้ก็เลยไปถึงดาวนาเมกเพื่อรวบรวมดราก้อนบอลของดาวนาเมกและใช้ชุบชีวิตพิกโกโลคนแรกก่อนที่ต้องเลือกเป็นพิกโกโลคนแรกเพราะว่าไอการชุบชีวิตพิกโกโลมันก็เรื่องหนึ่งนะถ้าชุบแค่พิกโกโลเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับอื่นๆแต่พอเป็นชุบเพื่อให้ใช้ดราก้อนบอลบนโลกได้ถือว่า genius ข้อต่อมานี่ดิขอให้พิกโกโลมาที่ดาวนาเมกนะฮะซึ่งอย่างที่รู้กันว่าพลังของพิกโกโลกับฟรีเซอร์มันต่างกันคนละหลายขั้นหลายขุมเลยแล้วพี่พิกโกโลช่วงนี้แกห้าวด้วยนะฮะแกอยากกลับไปที่บ้านเกิดดาวนาเมกอยากไปเห็นกับตาสักครั้งหนึ่งก็ขอให้ warp ตัวเองไปที่ดาวนาเมกจะไปชนกับฟรีเซอร์คิดดูและสุดท้ายฮะแค่ฟรีเซอร์ประมาณร่าง3เนี่ยก็ซัดกับพิกโกโลจนเห็นผลง่ายๆแล้วแต่ก็โอเคครับมาแล้วก็อาจจะช่วยนิดช่วยหน่อยได้แต่คือภาพรวมอ่ะนายไม่น่ามาให้เสียฟอร์มเลยพรข้อต่อมาครับสืบเนื่องมาจากดราก้อนบอลบนโลกใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับพอพิกโกโลฟื้นขึ้นมามิสเตอร์โปโป้ก็ขอให้ชุบชีวิตคนบนดาวนาเมกบ้างซึ่งหนึ่งในนั้นคือผู้เฒ่าสูงสุดของดาวนาเมกครับที่สิ้นอายุขัยไปก่อนทำให้ดราก้อนบอลบนดาวนาเมกเนี่ยมันหมดพลังไปเหมือนกันนี่ก็คล้ายๆกับพรที่ขอให้ชุบชีวิตพิกโกโลนะฮะคือขอมาก็เรื่องนึงแต่ผลพวงที่ตามมาเนี่ยก็คือทำให้ดราก้อนบอลอีกฝั่งหนึ่งมันใช้งานได้ถือว่าฉลาดหลักแหลมสุดๆพรข้อนี้ผมชอบมากเลยนะฮะคือระหว่างที่โกคูกำลังสู้กับฟรีเซอร์อยู่บนดาวนาเมกก็ขอให้ทุกคนเนี่ย warp มาที่โลกแล้วก็ปล่อยให้ฟรีเซอร์มันอยู่คนเดียวไปเลยไปแล้วคิดดูครับระดับฟรีเซอร์นะฮะระดับตัวร้ายเบอร์ต้นๆของจักรวาลฟรีเซอร์ไปได้ทุกดาวอยู่แล้วก็เหมือนขอเพื่อหนีปัญหาไปก่อนตอนนี้มันรุมเร้าเหลือเกินแต่ยังติดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าโกคูเนี่ยไม่ได้ warp ไปด้วยนะฮะแล้วขอต่อสู้กับฟรีเซอร์ให้มันจบสิ้นบนดาวนาเมกไปเลยเพราะถ้าแบบฟรีเซอร์มันรู้ทีหลังว่าทุกคนไปหมดเนี่ยเฮ้ยโดนทิ้งเว้ยฟรีเซอร์ตามแน่นอนแล้วฟรีเซอร์ตามได้ทั่วจักรวาลอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยพอสุดท้ายแล้วโกคูไม่ได้ warp ไปด้วยก็ทำให้ได้ต่อสู้จนรู้แพ้รู้ชนะกัน ข้อต่อมาครับเป็นการขอพรหลังจากจบเนื้อเรื่องกับฟรีเซอร์ไปแล้วนะครับคือการชุบชีวิตคูริลินแต่ก่อนอื่นครับยังชุบชีวิตเลยไม่ได้นะฮะคูริลินเนี่ยตายอยู่บนดาวนาเมกเพราะฉะนั้นต้องเรียกวิญญาณมาก่อนอาจจะไม่ต้องถึงมือหมอปลานะขอให้ดราก้อนบอลช่วยก็ได้สำหรับข้อนี้ก็เป็นเหตุจำเป็นครับเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วคือคูริลินเนี่ยตายรอบที่2แล้วถ้าใช้ดราก้อนบอลบนโลกทำไม่ได้นะก็ต้องใช้โปรุนก้าของดาวนาเมกเท่านั้นก็เป็นพรข้อต่อไปเลยครับในการชุบชีวิตคูริลินขึ้นมาส่วนข้อต่อมาที่ขอติดๆกันเลยเนี่ยจริงๆมีนักรบแซดหลายคนที่ตายไปในการต่อสู้กับเบจิต้าและนัปป้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเลือกได้คนเดียวนะเพราะว่าเป็นกฎของดราก้อนบอลของดาวนาเมกก็เลยเลือกที่หยำฉาครับซึ่งอย่างที่รู้ๆกันว่าชุบหยำฉามาเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายอีกและพี่แกก็ไม่ค่อยจะได้สู้กับใครด้วยนะหลังจากหมดเซตนั้นไปครับต่อมาก็รวบรวมดราก้อนบอลกันใหม่รอเวลาจนครบและชุบชีวิตนักรบแซดคนต่อมาคือเทนชินฮังครับซึ่งเทนชินฮังเนี่ยเหมือนยังพอจะมีประโยชน์อะไรอยู่เล็กๆน้อยๆในการต่อสู้แต่ละครั้งก็ตอนแรกเขาจะไม่ยอมมาเพราะจะอยู่ฝึกกับเจ้าสึที่โลกหน้ากับท่านไคโอนะฮะแล้วต่อมาก็คือชุบชีวิตเจ้าสึมาติดๆกันเลยซึ่งผมกลับมาให้ในระดับ C ครับสำหรับเจ้าสึเนื่องมาจากว่าเจ้าสึไม่มีบทเลยอะหลังจากนี้อะบทน้อยมากซึ่งผมมาชอบเจ้าสึนะฮะน้องน่ารักดีแต่ว่านั่นแหละบทน้อยจริงๆในเรื่อง Dragon Ball ยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยเจ้าสึไม่ได้สู้ไม่ได้อะไรเลยนะฝีมือก็โดน nerf ไปเรื่อยๆซึ่งพวกนักรบแซดเนี่ยถึงเขาจะตายไปแต่ก็ยังสามารถไปฝึกฝนวิชาต่อที่โลกหน้าได้อีกนะฮะก็จะแตกต่างกับพวกตัวประกอบมนุษย์ธรรมดาคนอื่นๆพรข้อสุดท้ายในเซต3ข้อนี้ของโปรุนกานะก็คือการย้ายชาวนาเมกทั้งหมดที่ตอนนี้อยู่บนโลกเนี่ยให้ไปอยู่บนดาวดวงใหม่ไปสร้างบ้านสร้างดินแดนของพวกเขาเองเพราะว่ามันเดินตัวเขียวๆกันในแคปซูลคอร์ปอเรชั่นนานแล้วเดินเขียวกันเต็ม พรข้อต่อมาครับหลังจากที่จบเซลเกมนะฮะเซลก็ได้ฆ่าคนไปมากมายเหมือนกันย้ำชาครับรวบรวมดราก้อนบอลกับของเพื่อนนะเพื่อชุบชีวิตทุกคนที่ถูกเซลฆ่าไปในช่วงเวลานั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเป็นการขอชุบชีวิตอีกแล้วซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของดราก้อนบอลอย่างที่บอกไปจะให้แย่ก็คงไม่ได้เพราะว่ามันก็ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติเหมือนกันนะก็เป็น default ไปส่วนข้อนี้แว็บแรกฮะส่วนตัวนะคุณลินลินครับอยู่ๆพี่หลวงจีนก็มาขอให้มนุษย์ดัดแปลงหมายเลข17และ18กลับกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยเทพมังกรทำให้ไม่ได้นะฮะก็เลยเปลี่ยนมาขอให้เอาระเบิดออกซะอย่างนั้นเพราะว่าสงสารเขาฮะคุณลินลินเอ้ยผมให้เป็นระดับ C นะฮะหมั่นไส้แต่ถ้าสำหรับคุณลินลินแล้วถือว่า genius สุดๆพรข้อต่อมาครับหลังจากที่เบจิต้าถูกมารมาจินเข้าควบคุมนะฮะทำให้เขาเนี่ยสติหลุดแล้วก็จัดการกับคนในงานประลองศึกชิงเจ้ายุทธภพโดยไม่แยแสใครทั้งนั้นครับเป็นชาวบ้านทั่วไปนั่นแหละที่ต้องมาตายไปย้ำช้าเห็นแบบนี้ครับก็รวบรวมดราก้อนบอลกับพรรคพวกอีกแล้วนะเพื่อขอให้ชุบชีวิตคนที่ตายไปในวันจัดประลองศึกชิงเจ้ายุทธภพวันนั้นเล่นงานคนที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ไปด้วยซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นพรที่เหมือนจะเป็น default แต่ย้ำช้ารีบไปหน่อยคือรออีกสักนิดเนี่ยเดี๋ยวจะมีการขอพรครั้งใหญ่อยู่แล้วนะเพราะว่ามันจะเกิดภัยพิบัติจอมมารบูเกิดขึ้นบนโลก พรข้อนี้เลยเหมือนขอแบบฆ่าเวลาทิ้งไปก่อนแต่พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวตายอีกเป็นแสนเป็นล้านพรข้อต่อมาครับเกิดขึ้นหลังจากที่โลกเนี่ยพังทลายแตกสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผู้คนส่วนใหญ่แม้กระทั่งพวกพระเอกเองเนี่ยก็ล้มหายตายจากกันไปหมดครับจะเหลือเพียงแค่นักรบแซดตัวหลักๆไม่กี่คนนะที่ย้ายกันไปสู้บนดาวของท่านไคโอชินรวมถึงมิสเตอร์ซาตานด้วยสิอย่าลืมซึ่งนี่เป็นไอเดียของเบจิต้านะครับให้มีการไปขอพรจากดราก้อนบอลของดาวนาเมกเพื่อให้โลกกลับคืนสู่สภาพปกติเอาฐานที่มั่นกลับมาก่อนเพราะเดี๋ยวต่อมาเนี่ยชุบชีวิตทุกคนบนโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะลอยล่องในอวกาศมั่วซั่วไปหมดก็ต้องขอให้แหล่งที่พักอาศัยก่อนและหลังนั้นครับพรข้อต่อมาก็ชุบชีวิตทุกคนบนโลกซึ่ง2ข้อนี้เกี่ยวโยงกันนะครับอันแรกผมให้เป็นระดับ A ครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมให้เป็นระดับ S เลยเพราะว่านี่คือแผนการของเบจิต้าที่เตรียมเอาไว้ชุบชีวิตมนุษย์ทุกคนบนโลกขึ้นมาให้มากที่สุดและส่งพลังมาให้โกคูใช้บอลเกงกิจัดการกับจอมมารบูและสุดท้ายครับต่อให้บอลเกงกิแล้วก็ยังเอาจอมมารบูไม่ลงสักทีนะเพราะว่ามีพลังมากมายมหาศาลเหลือเกินขณะที่โกคูของเราเนี่ยดูสภาพจะแย่ลงเรื่อยๆนะครับเพราะต่อสู้มาอย่างยาวนานพรข้อนี้เลยเป็นการจบภาค Z อย่างสมบูรณ์แบบด้วยการขอให้โกคูคืนพลังกลับมาเต็มถังเต็มหลอดแล้วก็ซัดจอมมารบูร่างแหลกไปเลยเหลืออีกข้อนึงครับก่อนจะปิดภาค Z ไปนะฮะจอมมารบูที่สร้างความปั่นป่วนให้กับโลกนั้นคือจอมมารบูร่างอ้วนครับผู้คนก็เลยจำภาพนั้นเอาไว้นะฮะแต่มิสเตอร์ซาตานเนี่ยเชื่อว่าต่อจากนี้บูอ้วนจะเปลี่ยนเป็นคนดีแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างแต่คนน่ะยังจดจำจอมมารบูร่างอ้วนที่โหดร้ายอยู่ก็เลยต้องขอพรข้อนี้ครับเพื่อให้ผู้คนลืมสิ่งที่บูอ้วนเคยทำเอาไว้และผลประโยชน์มันตกไปที่มิสเตอร์ซาตานเต็มๆนะฮะเพราะว่าหลังจากนี้ซาตานก็ได้ใช้บูอ้วนเป็นเครื่องมือในการพาตัวเองครองแชมป์ศึกชิงเจ้ายุทธภพต่อไปได้เรื่อยๆแต่หัวฟูนี่ก็ฉลาดอยู่นะจบภาค Z ไปครับมาต่อที่ภาคซุปเปอร์นะฮะเป็นการเรียกเทพมังกรออกมาถามเรื่องซุปเปอร์ไซยาก็อดซึ่ง search อินเทอร์เน็ตเอาก็ได้หาในวิกิพีเดียเอ้ยไม่ได้สิไม่มีแต่ว่านั่นแหละฮะการเรียกเทพมังกรออกมาเพื่อถามข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ยโอเคแล้วมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะหาคำตอบแบบธรรมดาปกติไม่ได้จริงๆนะฮะก็ต้องอัญเชิญเทพเชนรอนออกมาถามกันสักหน่อยแต่การขอพรด้วยการถามเนี่ยมันก็ดูจะแปลกๆอยู่นะพรข้อต่อมาครับเป็นการขอจากซอเบตนะครับหนึ่งในลูกน้องของฟรีเซอร์ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถไม่มีศักยภาพพอที่จะขึ้นมายิ่งใหญ่ได้แล้วกองทัพของเขาเนี่ยก็ล่มจมลงไปมากมายเลยเมื่อฟรีเซอร์ตายไปก็เลยขอชุบชีวิตฟรีเซอร์กลับคืนมาขอให้ลูกพี่เรามาก่อนละกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนั่นแหละฮะก็ถือว่าใช้ได้ข้อต่อมาครับเป็นพรที่ขอต่อเนื่องกันมาเลยนะครับแล้วก็ได้มาถึง2สิ่ง2อย่างด้วยกันครับเป็นการขอจากไมและชูโดยเป็นการขอไอศครีมระดับพรีเมียมเกรด A และเงิน1ล้านเซนี่ ขอทำไมไอศครีมเนี่ยไปหาซื้อกินได้อยู่แล้วส่วนเงิน1ล้านเซนี่ก็ทำงานเอาสิก็ขอมาแค่ล้านเซนี่นะพันล้านหมื่นล้านก็ว่าไปอย่างซึ่ง2สิ่งนี้นะฮะเอาไประดับล่างสุดเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หากันได้โอเคว่าอาจจะหายากหน่อยแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ impossible ครับไม่จำเป็นต้องใช้เทพมังกรและพรข้อนี้ครับคงไม่มีอะไรที่สิ้นคิดไปกว่านี้แล้วถ้ามีต่ำกว่าระดับดีเนี่ยก็คงจะให้เป็นข้อที่แบบไร้ประโยชน์ที่สุดแล้วหลังจากที่ได้รู้เรื่องของ Super Dragon Ball ครับบลูมาจะใช้วิธีขี้โกงทางลัดนะฮะขี้เกียจหา Super Dragon Ball ก็เลยจะใช้วิธีให้ Dragon Ball ธรรมดาบนโลกเนี่ยบอกว่า Dragon Ball อยู่ที่ไหนนั่นแน่แต่ปรากฏว่าเทพเชลลอนก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็เลยขอพรให้กลับไปเอ๊ะใครกลับก็เทพมังกรนั่นแหละกลับไปซะใช่ครับนี่คือคำขอนะฮะจากท่านบิลพอเทียบกับข้อนี้แล้วไอ้ข้อล้านเซนนี้เมื่อกี้ดูดีกว่าเยอะต่อมาเป็นในช่วงที่มีการประลองระหว่าง2จักรวาลนะครับจักรวาลที่6และจักรวาลที่7ของพวกตัวเอกซึ่งที่มาของเรื่องนี้เนี่ยคือแชมป้าครับเทพทำลายล้างแห่งจักรวาลที่6ก็ดันอยากได้ของกินอร่อยๆแบบที่มีในจักรวาลที่7บ้างก็อิจฉาท่านบิลผู้ชนะก็จะได้สลับโลกกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับกลายเป็นว่าจักรวาลที่7ของพวกโกคูเป็นฝ่ายชนะซึ่งพอวิสเรียกเทพมังกรจากซูเปอร์ดราก้อนบอลขึ้นมาแล้วนะฮะเทพบิลแห่งจักรวาลที่7ก็ได้ขอให้จักรวาลที่6เนี่ยมีมนุษย์และมีอารยธรรมมีอาหารอร่อยๆก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ของ2จักรวาลคู่แฝดประทับใจฮะเอาไประดับ B แต่ท่านบิลก็เขินนะเพราะในอีกมุมหนึ่งเขาไปโกหกบูมาว่าขอเตียงนุ่มๆแทนต่อมาเป็นงานขอพรของซามัสครับไคโอชินฝึกหัดนะฮะจากจักรวาลที่10ขอให้ตัวเองสลับร่างกับซนโกคูหลังจากที่ได้สู้กับโกคูไปแล้วรู้สึกว่าไอ้หนุ่มนี่มันมีพลังมากมายเทียบเท่ากับไคโอชินได้ยังไงเนี่ยถ้าได้อยู่ในร่างนี้คงจะมีประโยชน์อันนี้นะทำไมไม่ถามกินิวก่อนซึ่งก็ทำให้เขากลายเป็นโกคูแบล็กนะครับแล้วก็ถือว่ามีพลังมากมายมหาศาลแต่ถ้าเทียบกับการขอพรของซามัสในไทม์ไลน์โลกอนาคตเนี่ยผมให้การขอพรครั้งนั้นอยู่ในระดับ S เลยเพราะเขาขอให้ตัวเองเป็นอมตะหลังจากที่พวกตัวร้ายมันเฉียดไปเฉียดมาไม่ได้เป็นอมตะสักทีซามัสถือเป็นตัวแรกเลยครับที่ได้เป็นอมตะสมใจนะและความเป็นอมตะเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่ซะจริงๆคือจะใช้วิธีการฆ่าธรรมดาก็คงจะไม่ได้แต่ที่พลาดเลยเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการขอพรนะฮะมันดันไปรวมร่างกันความอมตะก็เลยเป็นโมฆะพรข้อต่อมาครับหลังจากที่แย่งกันขอนู่นขอนี่นะฮะไม่ลงตัวสักทีหนึ่งก็ได้มีการขอให้หลานปังซึ่งตอนนั้นกำลังป่วยอยู่ก็ขอให้หายป่วยไปหาหมอก็ได้นะแต่นั่นแหละฮะความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ร้อนใจนะครับลูกป่วยทั้งคนแต่ก็ไปหาหมอได้และพรข้อสุดท้ายในภาคซูเปอร์ครับ happy ending นะฮะหลังจากที่ท่านเซนโอเนี่ยกำหนดกติกามาว่าศึกประลองพลังใครแพ้ต้องถูกลบจักรวาลแล้วก็ถูกลบกันไปจนหมดครับเหลือแค่จักรวาลที่7ซึ่งการขอพรคือคืนทุกจักรวาลกลับมาถือว่ามีความเมตตากรุณาอุเบกขาเพราะฉะนั้นจบเรื่องด้วยให้เป็นระดับ S ไปเลย ต่อมาครับเป็นการขอพรในภาค GT นะครับมีแค่ 3 ครั้งเท่านั้น ซึ่งเริ่มต้นมาที่ Ultimate Shenron ครับเป็นดราก้อนบอลสีดำนะฮะในช่วงต้นเรื่องเลยที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้โกคูกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งก็คือปิลาฟเนี่ยกำลังจะขอพรอะไรสักอย่างน่าจะเกี่ยวกับการครองโลกตามสไตล์ของเขาแต่โกคูก็เข้ามาพอดีและได้มีการถกเถียงกันพูดถึงเด็กขึ้นมาเทพมังกรเข้าใจผิดครับทำให้โกคูกลายเป็นเด็กถามว่าพรข้อนี้มีประโยชน์กับใครบ้างคำตอบคือไม่มีเลยปิลาฟไอคนที่รวบรวมก็ไม่ได้อะไรโกคูก็ดันกลับกลายเป็นเด็กอีกแบบที่ไม่ได้ตั้งใจโอเคงั้นก็ลงไปอยู่ระดับล่างสุดแล้วกันการขอพรต่อมาเป็นของเบบี้ครับตัวละครซึ่งมีความโกรธแค้นแล้วก็รักบ้านเกิดเป็นอย่างยิ่งนะฮะเขาก็ขอพรให้ดาวเคราะห์ทัฟเฟิลซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเนี่ยกลับคืนสภาพมาหลังที่ถูกทำลายไปมันเป็นความเชื่อมโยงทางจิตใจที่ยากจะพูดออกมาได้ก็ให้อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันที่ระดับ B และพรข้อสุดท้ายครับหลังจบในเรื่องทั้งหมดที่ซูเปอร์หมายเลข 17 ออกมาทำลายล้างโลกและผู้คนไปมากมายรวมถึง Shadow Dragon Ball ด้วยนะครับพรข้อสุดท้ายคือการขอให้ทุกคนฟื้นขึ้นมาแล้วกลับคืนสู่สภาพปกติจริงๆอะผมควรจะให้อยู่ในระดับ A นะเป็น default อย่างพรข้อก่อนๆที่ขอไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับนี่คือการจบภาค GT นะครับแล้วเทพมังกรเชนรอนเนี่ยจะไม่ให้พรแล้วด้วยซ้ำแต่โกคูก็ขอไว้ฝืนเอาไว้เอาสักข้อนึงเถอะเพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นการขอพรครั้งสุดท้ายของแต่ละภาคเนี่ยมักจะให้เป็นระดับสูงที่สุดนะฮะมันจะได้จบเรื่องสักทีโอเคครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะคือสิ่งที่ผมเอามาจัด tier list การขอพรจาก Dragon Ball ไล่ตั้งแต่ภาค Original ภาค Z Super ภาค GT ทั้งหมดเลยนะครับอาจจะมีตกหล่นอะไรกันบ้างก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้ไม่รวมใน The Movie นะครับผมก็อยากให้ดูด้วยความบันเทิงนะฮะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากอย่าถือสากันเลยโอเคครับถ้าหากชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กับทีมงานของพวกเรา Watchemall กันได้นะและอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ